สวัสดีครับผมก็เป็นที่ปรึกษาการขายจากบริษัท Mitsubishi BNT สาขาอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับก็จะชื่อว่ากาฟิลนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวรถ Mitsubishi Xpander HEV ครับ สองพันยี่สิบสี่ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมราคา เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาทครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าตัวรถจะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาให้เราบ้างยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ
สำหรับคันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Xpander HEV ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาท รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ไมเวจพละกำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ตัวรถจะมาพร้อมกับระบบ Full Hybrid ครับ ตัวเครื่องยนต์จะมีการทำงานประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะทำให้ได้กำลังสูงสุดมากถึง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิดรวมจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สำหรับรุ่นนี้เขาก็จะได้เคลมอัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยไว้ที่ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ในส่วนของดีไซน์ของรถบริเวณด้านหน้าก็จะได้รับการออกแบบให้มีมิติด้วย Advanced Dynamic Shield มีรูปลักษณ์ที่สวยงามทรงพลังมีความเป็นสปอร์ตครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรคำว่า HEV อยู่ในส่วนของบริเวณกระจังหน้าของตัวรถ ก็จะเป็นจุดที่ลูกค้าสามารถสังเกตได้ครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบไฮบริดครับผม สำหรับไฟหน้าของ Mitsubishi Xpander HEV ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ครับ มีรูปทรงแบบ T-shape นอกจากนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกก็จะมีมาให้เช่นกันนะครับผม แต่ว่าตัวไฟตัดหมอกจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนธรรมดาครับ โดยระบบการควบคุมการเปิดปิดไฟของรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวรถคันนี้กันต่อเลยครับ สำหรับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยทูโทนขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ขอบยางจะอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด โดยล้อแม็กรุ่นนี้จะมีการตกแต่งด้วยแถบสีดำแล้วก็มีตัวลายเส้นสีฟ้าดีไซน์สปอร์ตครับ นอกจากนี้รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อมาให้กับในรุ่นด้วยครับผม ในส่วนของหูกระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับระบบปรับพับแบบไฟฟ้าครับ สามารถปรับเปลี่ยนมุมมององศาจากปุ่มควบคุมที่อยู่ภายในรถได้ครับ นอกจากนี้เวลาที่ลูกค้ากดล็อกหรือว่าปลดล็อกรถผ่านกุญแจรีโมทของตัวรถนะครับ ตัวหูกระจกก็จะสามารถปรับพับเก็บนะครับ หรือว่ากางออกมาให้ลูกค้าแบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมหน้าตาในส่วนของบริเวณด้านหลังของตัวรถกันต่อเลยครับสำหรับไฟท้ายของรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามที่เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับผมสำหรับในส่วนของเสาอากาศสัญญาณก็จะเป็นแบบครีบฉลามมาให้กับในรุ่นเลยครับ Mitsubishi Xpander HEV ก็จะมาพร้อมกับการตกแต่งด้วยสเกิร์ตบริเวณด้านข้างตัวรถครับ แล้วก็ในส่วนของบริเวณกันชนหน้ากันชนหลังก็จะมีตัวลายเส้นสีฟ้าคาดตกแต่งทำให้เราสามารถสังเกตแล้วก็รับรู้ได้นะครับว่าตัวรถรุ่นนี้เป็นรถที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบบแบบไฮบริดครับผม สำหรับกล้องถอยหลังเขาก็มีมาให้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาในส่วนของบริเวณภายในของรถคันนี้กันต่อเลยครับสำหรับพวงมาลัยของรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยครับ นอกจากนี้ก็จะมีปุ่มสำหรับควบคุมระบบ Cruise Control ครับ เป็นระบบควบคุมความเร็วคงที่อัตโนมัติ โดยระบบนี้ก็จะช่วยให้ลูกค้าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลดการเมื่อยล้าในระหว่างขับขี่ในระยะทางไกลๆให้กับลูกค้าได้นะครับผม สำหรับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับปุ่ม Push Start ครับ ในส่วนของมาตรวัดก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว สามารถปรับเปลี่ยนได้ สอง รูปแบบ มาพร้อมกับการแสดงผลการจ่ายไฟและชาร์จไฟของระบบไฮบริดครับ นอกจากนี้ก็จะมีการแสดงผลของโหมดขับขี่ที่กำลังใช้งานอยู่ด้วยนะครับผม ทำให้ลูกค้าไม่พลาดทุกข้อมูลการขับขี่ของลูกค้าครับ ในส่วนของจอสัมผัสที่เป็นจอกลางก็จะมาพร้อมกับจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วครับ สามารถเชื่อมต่อวิทยุบลูทูธ รวมไปถึงการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม สำหรับในส่วนของช่องจ่ายไฟช่อง ยู เอส บี เขาก็จะมีมาให้เหมือนกันนะครับผม สำหรับเกียร์ของรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Electric Shift ครับ มีความทันสมัยเป็นเกียร์แบบระบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สามารถตอบสนองการสั่งงานได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวลครับ นอกจากนี้ก็จะมีระบบเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับเบรกออโต้โฮ แล้วก็ยังมีปุ่ม Drive Mode นะครับ โดยปุ่มนี้นะครับสามารถสวิตช์ปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ถึง เจ็ด รูปแบบครับ รองรับทุกสภาวะการขับขี่ทำให้ลูกค้าใช้งานรถคันนี้ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับระบบแอร์ของรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบแบบอัตโนมัติครับ มาพร้อมกับแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนะครับผม นอกจากนี้ก็จะมีระบบ Max Cool ครับ เป็นระบบที่สามารถทำความเย็นให้กับรถแบบเร่งด่วนได้ด้วยนะครับผม สำหรับในส่วนของที่ปรับอากาศบริเวณด้านหลังก็จะเป็นแบบแยกอิสระครับ มาพร้อมกับแผงควบคุมและช่องแอร์ที่สามารถช่วยกระจายความเย็นไปให้กับผู้โดยสารแถวที่สองและแถวที่สามได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับผม ในส่วนของการตกแต่งบริเวณภายในของรถคันนี้ก็จะมีความสวยงามครับ ใช้วัสดุเกรดพรีเมียม โดยสีของบริเวณภายในห้องโดยสารก็จะเป็นสีแบบ two-tone ครับ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะครับผม ทำให้ภายในห้องโดยสารของรถคันนี้มีความเรียบหรู มีความเป็นสปอร์ตครับ ภาพรวมของการออกแบบก็จะมีความลงตัวและก็สวยงามมากๆครับ ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแบบสังเคราะห์ครับ มาพร้อมกับคุณสมบัติสะท้อนความร้อนที่เรียกว่า Heat Guard ครับ ก็จะช่วยให้ลูกค้าหมดกังวลเรื่องความร้อนจากตัวเบาะในเวลาที่ต้องจอดรถตากแดดนานๆนะครับผม นอกจากนี้นะครับในส่วนของตัวเบาะก็จะมีการปักเย็บที่เรียบร้อยสวยงามครับ ตัวเบาะนะครับสามารถปรับพับแบบอิสระได้หลากหลายรูปแบบครับ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามลักษณะการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะครับผม ระบบกระจกของรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบแบบปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับผม กระจกมองหลังก็จะเป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวสำหรับรถ Mitsubishi Xpander HEV ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาท เป็นรุ่นเริ่มต้นครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถ Mitsubishi ทุกรุ่นก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ผมก็จะอยู่ที่ Mitsubishi BNT สาขาอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นที่ปรึกษาการขายชื่อว่ากาฟิลนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถลองติดต่อเข้ามาพูดคุยรายละเอียดโปรโมชั่นกับผมได้เลยนะครับผมก็จะมีบริการจองรถออนไลน์ครับ แล้วก็มีบริการเจ้าหน้าที่เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเซ็นไฟแนนซ์ได้นะครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับ หากวันรับรถลูกค้าไม่สะดวกที่จะมารับที่โชว์รูมนะครับ ผมก็มีบริการจัดส่งให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับผม ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะครับ ที่ปรึกษาการขายกาฟิลครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจออกรถ Mitsubishi ทุกรุ่น ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สาม ศูนย์ ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Mitsubishi ชลบุรี by Garfield ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรี แล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากเดินรถแบบไหน อยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่ อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมา ให้ผมจะทำใบเสนอราคา ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ผมก็จะอยู่ที่ Mitsubishi BNT สาขาอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ ยังไงหากลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ